นี่เขาจะมีความเป็นเซียนแบบชอบแล้วเขาไม่ต้องมองแบบโอ้โหนี่ครับมาครับแล้วนี่ครับวงไปปื้มวิธีการคือทำยังไงให้เป็นแดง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 งั้นนะคุณดูนะครับเขาก็จะเอา เปล่าบาชีบาชีเปล่าเปล่าบาชีนี่ครับการสไลด์นี่ เป็นไงมองหน้าผมนี่ไม่ต้องมองนะครับนี่อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับคุณดูอ้าวนี่ เขาไม่มองนะครับเขาไม่มองเขามองไม่ต้องมองรุ่นนี้ไม่ต้องมองนี่ครับมาแล้วก็ลงครับปื้มโรยโอ้โห chili powder โรยเกลือโรยพริกป่นโรยโอ้ เราต้องดูยังไงให้ทันโรยมาซาลา มาซาลา chili masala แบบเผ็ดๆแจม
Masala.
มาซาลามาซาลามาซาลาแล้วก็ลงครับปึ้มก็จะมีรสต่างๆเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามาซาลาทำยังไงแล้วเคาะประตูปักปักนี่ครับตกใจเลยนี่ จังหวะตะกี้ตกใจเลยปัก โอ้